การออกตามล่าหาดาบของสี่จักรพรรดิแชงคูด ใน Blox Fruit อี พี ที่ สี่ จะเป็นยังไง ไปดูเลย ก็ขอบคุณคนที่กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้มาดูอีกนะครับ เปิดคลิปมา แต่ก่อนผมเวลหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตอนนี้เวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่เกาะลิง ผมจะมาสุ่มผล เผื่อได้ผลดีๆ เผื่อ ตาแก่เขาคิดถึงผม ผมก็เลยว่าจะเอาเงินมาให้เขาเผื่อได้จะได้ผลดีๆ และผมก็ขึ้นยาก ทางดีๆผมก็ไม่ขึ้น แล้วผมก็ใช้ว่า ผมก็เลยเข้าหลังเผื่อจะได้ผลดีๆ แล้วผมก็สุ่มไปซึ่ง ก็ได้ผลไฟ ผมก็เลยเอาไปให้ลิง เผื่อ ลิงมันอยากลิงมันชอบ เอาไป แล้วผมก็กลับไปฟาร์ม เพื่อจะได้อีอีเวลเยอะๆ แล้วก็ไปหาดาบของสี่จักรพรรดิ โอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะสกาย ผมก็ save จุดเกิดไว้เผื่อตาย แล้วก็มารับ quest กับหนุ่ม ที่หล่อน้อยกว่าผม แล้วผมก็มาแวะว่า เออเขาเขาขายอะไรตรงนี้ ก็เขาขายอะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออก สี่แสน แล้วก็อันที่สองเป็นบิเซนโต ล้านสอง ซึ่งผมมีสองหมื่นสองก็น่าจะรู้อะครับ ผมมันรวยขนาดไหน แล้วผมก็ไปฟาร์ม ซึ่ง ผมก็ มาหาโค้ดคูณสองสักหน่อย เพื่อจะได้ง่ายต่อการฟาร์ม แล้วผมก็ได้โค้ด ซึ่งมันใส่ไม่ถูกเพราะว่าผมไปเว้นวรรค ตอนนี้การฟาร์มก็จึงเริ่มขึ้น เพราะว่าผมมีไฟในการฟาร์ม แล้วผมก็มาฟาร์ม ตรงนี้เผื่อจะเป็นจุดฟาร์มของผม ซึ่งมอนมันตีผมได้ แล้วผมก็มา แล้วผมก็ไม่รู้ตัวว่าผมมาตีจุดผิด ซึ่งผมก็ตีไปเรื่อยๆ ซึ่งผมว่าผมเวลร้อยห้าสิบมอนน่าจะตีไม่เข้า เพราะว่าผมใช้ผมโลเกีย และผมก็มาดูเวล ปรากฏว่ามัน ร้อยเจ็ดสิบห้า มันไม่ใช่จุดฟาร์มของผม แล้วผมก็หาจุดฟาร์มที่เหมาะกับผม ซึ่งผมเจอปราสาท ผมก็เลยเข้าไปดูว่าใช่ที่ฟาร์มของผมหรือเปล่า แล้ว energy ผมก็หมด แล้วผมก็ร่วง แล้วผมขึ้นไปใหม่ เพราะว่า ผมมันโหด ผมก็นี่ไงร้อยห้าสิบตีไม่เข้า การฟาร์มก็เลยจะเริ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็จะออกเรือ ไปเกาะกลางเพื่อจะไปสุ่มกระดูกกับลุงหนวด เผื่อได้ อี พี คูณสองมาเพิ่ม ซึ่งมันดีมาก พอมันง่ายต่อการฟาร์มผมก็เลยจึงออกเรือ เพื่อจะไปสุ่ม เผื่อเขาจะให้อะไรดีๆผม เผื่อเขาคิดถึงผม และแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะกลาง แล้วผมก็เจอลุงหนวดที่คุ้นเคย เพราะว่าเขาคิดถึงผม แล้วผมก็สุ่มไป ได้ตังค์นะครับ ก็ดีอยู่ สุ่มอีกรอบ ก็ได้ตังค์ก็ดีเอาไว้ แบบซื้อของ แล้วผมก็ฟาร์มยาว และซึ่งตอนนี้ผมอยากก็อยากได้ฮาคิ ซึ่งฮาคิเขาขายอยู่เกาะน้ำแข็ง ซึ่งจะมีลุงหนวดขายอยู่ แล้วผมก็อยากได้ฮาคิเพื่อจะโหดขึ้น ตามจริงผมก็โหดขึ้นแล้วแหละ และแล้วตอนนี้ก็มาถึงเกาะน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อย เพื่อผมจะไปซื้อฮาคิ แล้วผมก็เจอลุงหนวดที่หล่อน้อยกว่าผมอีกแล้ว แล้วผมก็กดอันแรกซื้อไปหนึ่งหมื่นจิบจิบเงินผมมันเยอะ อันที่สองก็สองหมื่นห้าว้าว อันที่สามก็แสนหนึ่ง ชิวๆ แล้วผมก็ เปิดฮาคิซึ่งมันเท่มาก แล้วผมก็ไปเก็บกล่อง แล้วผมก็อยากลอง skill กับบอสเยติ ผมก็เลยขึ้นไปรับ quest มาได้เวลาใส่เดี่ยวกับบอสเยติ ผมเข้าไปโดยไม่รีรอ ผมก็เลยเปิดมันก่อนเลย เปิดด้วยเตะ แล้วก็สับหลอกนิดหน่อย แล้วก็หมุนตัว แล้วก็ใส่ skill เพลิง ของซันจิ แล้วผมก็โดนล็อก แล้วผมก็ไปเตะเหมือนเดิม แต่ตอนนี้บอสล็อกผมแล้วก็ตีเกือบตาย แล้วผมก็เรียบร้อยยังไม่ตาย อันนี้ผมก็เล่นเชิง เพราะว่าผมก็เกือบตายเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้บอสเยติกำลังจะตาย ผมก็เลยไปเล่นเชิง ผมก็ใส่ skill ไฟ แล้วก็ตูม แล้วตอนนี้บอกว่าจะตาย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็เตะนี่ไง เตะยอดหน้าไปหนึ่งทีถึงกับ ตายแล้วพ่อก็ reset ตัวละคร แต่ผม reset ไม่ได้ เพราะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผม reset สองสามรอบแล้วก็ยังไม่ได้ reset อีกเรียบร้อยได้แล้ว ตอนนี้ผมก็มาเกิดอยู่เกาะลิง ผมจะตามหาดาบของสี่จักรพรรดิแล้วก็เปิดประตูแชงคูด เขาต้องไม่ให้เหยียบปุ่ม นี่ปุ่มแรก ก่อนเราจะไปหาดาบแล้วก็แวะตีลิง ที่ผมก็เป็นคิงละ ลิงก็ไม่ใช่คิงอีกต่อไป เพราะว่าผมจะมาตบบอสลิง ซึ่งผมโหดแล้วผมก็พูดได้ แต่ก่อนผมเวลหนึ่งเขาตบผมได้ เดี๋ยว ขอลองสเต็ปขาหน่อยนะ ก็มาเปิด skill ไฟ เลือดเขาใกล้ตายแล้วเปิดด้วย skill ขา ก็เรียบร้อยโดนหมุนตัว ซึ่งแป้นก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน นี่ไง ส่วนอันที่สามถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ขอบๆนะ แล้วก็นี่ไง อันที่สี่ ผมก็เลยเดินเช็คพุ่มเผื่อจะเจอ แล้วก็นี่ไง ผมเจออันที่เท่าไหร่ก็ไม่แล้วก็ไม่รู้ ซึ่งผมก็ได้หาต่อเพราะมันยังไม่ครบ ก็อีกแป้นหนึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆตรงสุ่ม นี่ไง แล้วตอนนี้ผมก็ได้เหยียบเป็นครบทีมที่เรียบร้อย แล้วผมก็มาตรงนี้ ซึ่งมันเหมือน อี พี แรกที่ผมขึ้นไม่ได้ แล้วผมก็มาเข้าหน้าต่าง แล้วก็ลงหลุมไป แล้วก็มาเก็บกล่องนิดนึง แล้วก็ได้คบเพลิง คบเพลิงนี้เราต้องไปเกาะทะเลทรายนะครับ และแล้วผมก็มาถึงเกาะทะเลทราย ซึ่งมันจะมีบ้านหนึ่งที่เป็นม่านแดง แล้วผมก็เข้าไป แล้วผมก็เอาคบเพลิงไปจี้พรม แล้วเราก็จะเข้าได้ แล้วก็มารับนี่ ให้เราไปเกาะน้ำแข็งนะ เพื่อที่ไป เพื่อที่จะไปเอาน้ำไปให้คน คนที่เขาบอกให้ช่วย ผมจึงไม่รอช้าจะออกเรือเพื่อไปช่วยคนอื่น ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ยังไม่กด Subscribe ก็กดให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำ อี พี ห้า เร็วๆนี้เลย ซึ่งตอนนี้ผมก็มาแล้วครับ ก็มาให้น้ำคนนี้ เขาบอกให้ช่วยแล้วก็บอกขอบคุณให้คุณไปเกาะบาร์กี้ แล้วผมก็ทำตามที่ลุงบอก เดี๋ยวผมก็ไปเกาะบาร์กี้เหมือนเดิม และแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะบาร์กี้ตามที่เขาลุงบอก ผมมาคุยเขาบอกก็ขอบคุณ ให้คุณอะไปตีบอสตรงนั้นให้หน่อย ซึ่งผมก็ได้ทำตามที่ไอ้หนุ่มหน้าจืนบอก ก็อยู่ไม่ไกล ซึ่งพ่อผมมันโหดแล้ว ใครจะได้ ใครจะวัดก็มา แล้วตอนนี้ผมก็มาตรงที่ไอ้หนุ่มหน้าจืดบอก เพราะว่าให้มาฆ่าตัวนี้ แล้วผมก็ใส่ skill อย่างไม่ยั้ง ซึ่งมันก็ไม่ได้เก่ง แต่มันตีแรง ซึ่งผมก็ไปเตะยอดหน้าหนึ่งที แล้วผมก็หลบ แล้วผมก็เตะไปหนึ่งที ตึง นี่ไง โคตรแรง ผมมันโหดไง เอาจริงๆผมก็เวลเยอะกว่าบอสนั่นแหละ ผมพูดไปงั้นแหละ ได้แล้วตอนนี้ผมก็ถือกุญแจมา เพื่อจะมาฆ่าแชงคูดเพื่อจะเอาดาบของมัน ซึ่งผมเปิดประตูก็ไม่เจอ ผมก็เลยออกไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่แชงคูดเกิด ก่อนอื่นก่อนจะไปก็แวะมาสุ่มผลสักหน่อย ซึ่ง ก็อีกเหลือหนึ่งชั่วโมง และแล้วผมก็ออกเซิร์ฟไปหลายเซิร์ฟมากแล้วแชงคูดก็เกิดแล้ว ซึ่งผมก็ได้ใส่ skill ไปใส่มัน แล้วผมก็เตะยอดหน้าไปหนึ่งทีเพราะว่า ข้อหามองหน้า แล้วผมก็สับหลอกเป็นไง โดน skill ไฟความร้อนแรงแล้วผมก็เดินชนประตู นี่ไงโดนไฟของเอสหน่อยไหม เอสหรือซันจิก็ไม่รู้ เราก็เตะไปหนึ่งที ซึ่งปาดาบแรงมากเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ตายเป็นรอบแล้วที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว ตอนนี้ผมก็เริ่มรวนแล้ว ก็แชงก็จะตายผมก็เลยเข้าไปฆ่า ซึ่งตอนนี้แชงก็เกือบตายแล้วผมก็เตะไปอีกที เราก็ใช้ skill หลบซิกแซกก็มีคนมาช่วยช่วยหรือเปล่าแล้วผมก็เรียบร้อยแต่แชงคุกกำลังจะตาย อย่าเพิ่งตายนะแล้วผมก็ มาด้วยความเต็มด้วยความโหดแล้วก็ไปลาดเขา แล้วผมก็ได้ดาบ ก็ อี พี ที่สี่ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ดูเหมือนเขาจะแค้นผมด้วย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อี พี ห้า ขอ สามสิบไลค์พอนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ห้าจะมาเร็วๆนี้